สมเด็จเจ้าแตงโม เดิมชื่อ ทอง เป็นชาวนาในตำบลหนองหว้า จังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่จำความได้ เด็กชายทองก็กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก โดยมีพี่สาวเป็นผู้เลี้ยงดู กระทั่งอายุเก้าขวบ พี่สาวใช้ให้เขาตำข้าว แต่เด็กชายทองตำข้าวหก เขาจึงโดนพี่สาวคว้าไม้ไล่ตี เด็กชายทองจึงวิ่งหนีเอาตัวรอดและซัดเซพเนจรมาจนถึงวัดใหญ่ หรือวัดใหญ่สุวรรณารามในปัจจุบัน ในระหว่างที่เขาใช้ชีวิตเป็นเด็กเร่ร่อน เขาต้องอดมื้อกินมื้อ อาศัยเพียงแต่น้ำประทังความหิวไปวันๆ กระทั่งวันหนึ่ง เด็กชายทองไปเล่นน้ำกับพวกเด็กๆด้วยกัน ที่ท่าน้ำแถวหน้าวัด อยู่ๆ ก็มีเปลือกแตงโมลอยน้ำมาหนึ่งชิ้น ด้วยความหิว เขาจึงพุ่งเข้าไปคว้าเปลือกแตงโม แล้วดำน้ำลงไปเคี้ยวกิน กระทั่งอิ่ม เขาจึงโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เมื่อเด็กที่เล่นน้ำด้วยกันรู้ว่า เด็กชายทองกินเปลือกแตงโม ก็พากันล้อเห็นเป็นเรื่องสนุก ว่าเด็กชายทองตะกระถึงขั้นกินเปลือกแตงโม หลังจากนั้นเด็กๆทุกคนจึงพากันเรียกเด็กชายทองว่าเด็กแตงโม ถึงแม้ตลอดเวลาเด็กชายทองจะถูกเพื่อนๆล้อเลียนเช่นนั้น แต่เด็กชายทองก็ไม่แสดงความเก้อเขินขัดแค้นต่อเพื่อนเด็กด้วยกันเลยแม้แต่น้อย เขายังคงยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาเล่นหัวกับเพื่อนๆเด็กวัดใหญ่ จนได้เข้าไปดูเพื่อนๆ เรียน เขียน อ่านกันอยู่เป็นเนืองๆ กระทั่งได้ไปนอนค้างแรมอยู่กับเพื่อนเด็กวัดภายในวัดอีกด้วย และในคืนนั้นเอง ท่านสมภารก็เกิดฝันประหลาด ว่ามีช้างเผือกตัวหนึ่งได้เข้ามาอยู่ในวัด แล้วขึ้นไปบนหอไตร ทำลายตู้พระไตรปิฎกทั้งหอจนหมดสิ้น ครั้นตื่นจากจำวัด ท่านก็นั่งตรองความฝัน จึงทราบได้โดยตำราลักษณะสุบินทำนาย ว่าฝันนั้นน่าจะมีเหตุสำคัญ หรือท่านอาจจะได้พบกับผู้มีบุญญาธิการสูง ซึ่งก่อนที่ท่านสมภารจะไปรับกิจนิมนต์ที่บ้านเจ้าเมือง ท่านก็ได้สั่งกับพระลูกวัดไว้ว่า ในวันนี้หากมีใครมาหาให้รั้งตัวเอาไว้รอท่านก่อน ครั้นสมภารกลับมาในเวลาเย็น ก็รายงานท่านว่าไม่มีใครมาหาเลย ท่านจึงนั่งคอยอยู่จนมืดค่ำ ก็ไม่เห็นมีใครมา จึงไต่ถามพระสามเณรและศิษย์ภายในวัดว่า เมื่อคืนมีใครแปลกหน้าเข้ามาที่วัดบ้างหรือเปล่า เด็กวัดคนหนึ่งจึงเรียนว่ามีเด็กชื่อทองเข้ามานอนด้วยคนหนึ่ง ท่านสมภารจึงให้ไปตามตัวมา ครั้นเมื่อท่านสมภารเห็นลักษณะเด็กชายทองที่ดูท่าทางฉลาด ปราดเปรียว ผิดจากเด็กคนอื่นๆ ท่านสมภารก็แน่ใจว่าเด็กชายทองต้องเป็นผู้มีบุญญาธิการที่เทวดามานิมิตบอกในความฝัน ท่านจึงไต่ถามเรื่องราวต่างๆ จนได้ความ แล้วจึงชักชวนให้อยู่ในวัด มิให้ระหกระเหินเร่ร่อนไปไหนอีก ตามธรรมเนียมวัดนับแต่โบราณมา เมื่อใครพาเด็กให้มาเล่าเรียนภายในวัด มักจะปล่อยเด็กๆให้ได้เล่นด้วยกันสักสองสามวัน เพื่อให้คุ้นเคยกันเสียก่อน จึงจะให้ลงมือเขียนอ่าน ครั้นถึงฤกษ์งามยามดี ท่านสมภารจึงเรียกเด็กชายทองให้มาหัดเรียนเขียนอ่าน ปรากฏว่าเด็กชายทองสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ท่านสมภารมีความประหลาดใจ จึงสอบถามดูแล้วได้ความว่าเด็กชายทองดูจากเพื่อนๆ เขาเขียน เขาอ่าน เพียงเท่านั้นก็จำได้ ท่านสมภารจึงให้เรียนหนังสือไทย หนังสือขอม แล้วให้บรรพชาเป็นสามเณร พร้อมหัดเทศจนชำนาญ ครั้นเมื่อเทศกาลเข้าพรรษามาถึง เจ้าเมืองเพชรบุรีในเวลานั้น ได้นิมนต์ท่านสมภารไปเทศในจวนตลอดไตรมาส หรือช่วงสามเดือนระหว่างเข้าพรรษา วันหนึ่ง ท่านสมภารเกิดอาพาธ จึงสั่งให้สามเณรทอง หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าสามเณรแตงโมไปเทศแทน ครั้นสามเณรแตงโมไปถึง เจ้าเมืองเห็นเข้าก็ไม่พอใจ บ่นว่าท่านสมภารน่าจะให้พระผู้ใหญ่มาเทศแทน แต่ถึงกระนั้นเมื่อเห็นว่าสามเณรมาแล้ว ก็ให้เทศไปเถิด ตนจะเข้าไปพักผ่อนข้างใน แต่เมื่อสามเณรแตงโมให้ศีล แล้วเริ่มว่าจุลนียบท หรือคาถาบทต้น เริ่มทำนองทำวัดสำแดงไป ผู้ทายก หรือผู้รับทาน ทั้งข้างหน้าและข้างใน ได้ฟังแล้วก็รู้สึกถึงความไพเราะจับใจ จนเสียงสาธุการ พร้อมพนมมือ แลเป็นฝักถั่วไปทั่วทั้งโรงธรรม แม้กระนั้น ท่านเจ้าเมืองเองที่ฟังอยู่ข้างใน ก็ถึงกับนั่งอยู่ไม่ได้ ต้องกลับออกมานั่งฟังข้างนอกอย่างเคย หลังจากสามเณรแตงโมเทศจบ เจ้าเมืองเกิดความเลื่อมใสในสามเณรแตงโมเป็นอย่างมาก เขาถึงกับถวายเครื่องกันเพิ่มให้สามเณรแตงโมเป็นพิเศษ ครั้นสนทนาปราศัยจนทราบรายละเอียดถึงประวัติความเป็นมา ก็เกิดความเมตตาสงสาร เจ้าเมืองจึงปวารณาตนเป็นโยมอุปถาก พร้อมทั้งนิมนต์ให้สามเณรแตงโมมาเทศแทนท่านสมภารตลอดไตรมาส อยู่มาวันหนึ่ง ท่านสมภารใช้ให้สามเณรแตงโมไปยืมหนังสือบาลีจากวัดสะบัวหรือวัดพระนอน เพื่อนำมาให้สามเณรเรียน แต่เนื่องจากมีจำนวนหลายเล่มจึงต้องแบกมา พอถึงประตูวัด บังเอิญฝนตกหนัก สามเณรแตงโมจึงได้เข้าไปหลบฝนใต้ซุ้มประตู และเมื่อเห็นว่าฝนท่าจะตกนาน ก็นึกรำคาญที่ต้องนั่งอยู่เฉยๆ สามเณรแตงโมจึงจัดแจงแก้มัดหนังสือออกมานั่งอ่าน นั่งแปลดู ก็สามารถแปลได้หมด พอฝนหยุดตก ก็แบกตำราทั้งหมดไปหาท่านสมภาร แล้วบอกว่ากระผมแปลได้หมดแล้ว ท่านสมภารรู้สึกอัศจรรย์ใจ แต่ก็ลองให้สามเณรแตงโมแปลให้ดู ก็เห็นจริงตามที่สามเณรแตงโมบอก จึงได้แต่หัวเราะพร้อมสั่งให้แบกตำรากลับไปคืน ครั้นอยู่ต่อมา สามเณรแตงโมได้เล่าเรียนศึกษาจากอาจารย์ที่มีอยู่ในอารามต่างๆ ในเมืองเพชรบุรี ทั้งทางพระปริยัติธรรม และข้อกิจวัตรปฏิบัติจนหมดสิ้น ท่านสมภารจึงได้พาตัวสามเณรแตงโมเข้ากรุงศรีอยุธยาไปฝากไว้ต่อคุณวัดหลวงแห่งหนึ่ง และได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนจบพระไตรปิฎก นับได้ว่าเป็นปริญญาแล้ว เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุมีชื่อเสียงโด่งดัง จนเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนับถือ โปรดให้เป็นพระอาจารย์สอนหนังสือ พระราชบุตร พระราชนัดดา ครั้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นั้น ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติแทนพระบิดา จึงโปรดตั้งพระอาจารย์แตงโมเป็นพระราชาคณะ หรือเจ้าคุณพระสุวรรณามุนี ซึ่งภายหลังเรียกกันว่าสมเด็จเจ้าแตงโม ด้วยเพราะเป็นผู้มีความกตัญญูต่อบ้านเกิด เมื่อท่านได้มั่งคั่งด้วยสมณศักดิ์ฐานันดรแล้ว ท่านจึงคิดถึงภูมิลำเนาบ้านเกิดเดิม และวัดอันเป็นสถานมูลศึกษาของท่าน สมเด็จเจ้าแตงโมจึงได้ถวายพระพรลา โดยว่าจะออกไปปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัดใหญ่ อันเป็นสถานศึกษาในวัยเด็กของท่าน เพื่อเป็นการบำเพ็ญพุทธบูชา พระเจ้าแผ่นดินได้ฟังแล้วก็ทรงเลื่อมใสในพระอาจารย์ผู้เคยประสิทธิ์ประสาทวิชา จึงพระราชทานท้องพระโรงในพระราชฐานหลังหนึ่ง ให้รื้อมาปลูกเป็นศาลาการประเรียน ซึ่งต้องใช้เรือจำนวนมากบรรทุกมา สันนิษฐานว่านำเรือเข้ามาทางปากน้ำบางจาน ตามลำแม่น้ำเพชรบุรีเดิม และเมื่อเห็นว่าเรือกีดขวางทางสัญจรของชาวเมือง สมเด็จเจ้าแตงโมก็ให้ขุดคูขึ้นเกือบตลอดแนวเนื้อที่วัด เพื่อเป็นการสะดวกสำหรับการขนย้าย ซึ่งการก่อสร้างในสมัยก่อนนั้นมีความยากลำบากมาก เพราะไม่มีอุปกรณ์สำเร็จรูปเหมือนในปัจจุบัน นอกจากท่านจะบูรณะวัดใหญ่เพื่อถวายพระอุปัชฌาย์อาจารย์แล้ว ท่านยังสร้างวัดหนองว่า เพื่ออุทิศให้กับโยมมารดา และสร้างวัดดอนบ้านใหม่ อุทิศส่วนกุศลให้โยมบิดา เมื่ออยู่บูรณะวัดบ้านเกิดเมืองนอนเป็นเวลาหลายปี จนสำเร็จลุล่วงตามความประสงค์ ครั้นจะเดินทางกลับกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านที่ให้ความเคารพเลื่อมใสในตัวสมเด็จเจ้าแตงโม ได้ขอหล่อรูปเหมือนของท่านไว้กราบไหว้บูชา ปรากฏว่าช่างไม่สามารถหล่อได้สำเร็จ แต่แล้วก็มีตาแปะคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน อาสาหล่อรูปท่านได้สำเร็จ สมเด็จเจ้าแตงโมเห็นว่าตาแปะเป็นผู้ที่ช่วยให้ความปรารถนาของชาวบ้านสมประสงค์ จึงให้หล่อรูปพระจีนแทนรูปตาแปะเอาไว้ด้วย รูปหล่อของสมเด็จพระสังฆราชแตงโม เป็นลักษณะของผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ นั่งพับเพียบ พนมมือ ถือดอกบัว ส่วนรูปพระจีนนั้น สูงหนึ่งฟุต วัดรอบเอวได้สิบนิ้ว ลักษณะอ้วน คล้ายพระสังกัจจาย ส่วนพระจีนที่หล่อแทนตาแปะนั้น ลักษณะเป็นพระกำลังอ้าปากเผยอยิ้มอย่างอารมณ์ดี นุ่งกางเกง ใส่เสื้อแขนกว้าง ที่คนจีนเรียกว่า ห้วยเสี่ยวอ้อ หลังจากพิธีหล่อรูปเหมือนสำเร็จแล้ว สมเด็จเจ้าแตงโมก็ได้กลับไปอยู่ที่วัดในกรุงศรีอยุธยาตามเดิม ส่วนตาแปะที่มาช่วยนั้น ไม่มีใครรู้ว่าหายไปทางไหน มีเรื่องเล่ากันว่าหากปีไหนฝนแล้ง ชาวบ้านจะนำรูปหล่อของท่าน พร้อมทั้งพระพุทธรูปปางคันธารราช ออกแห่ขอฝน ก็จะประสบความสำเร็จตามความประสงค์ทุกครั้ง ส่วนรูปหล่อพระจีนนั้น ก็มีปาฏิหาริย์เล่าขานกันว่า หากผู้ใดลบหลู่ก็มักจะประสบเหตุ มีอันเป็นไปต่างๆนานา ต้องรีบไปขอขมาจึงจะหายหรือรอดปลอดภัย ต่อมาเมื่อพระสังฆราชองค์เดิมมรณภาพ สมเด็จเจ้าแตงโมจึงได้ดำรงตำแหน่งแทนในฐานะที่เป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าแผ่นดิน และเป็นผู้มีความสามารถ ตลอดจนเรื่องชาวปัญญา ไหวพริบ อีกทั้งมีความเมตตากรุณา กตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้ง แม้ได้ดีแล้วก็ไม่เคยลืมถิ่นฐานบ้านเกิดของตน สมเด็จเจ้าแตงโมถึงแก่มรณภาพปีใดไม่ปรากฏหลักฐาน แต่ชีวประวัติและผลงานของท่านในจังหวัดเพชรบุรีที่วัดใหญ่สุวรรณาราม วัดหนองว่า และวัดดอนม่านใหม่ รู้จักกันแพร่หลายมาแต่โบราณ ซึ่งปรากฏในพระราชหัตถเลขาขององค์รัชกาลที่ห้า และของบุคคลอื่นๆ นับเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมที่เป็นที่เชิดชูและมีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบัน